สวัสดีค่ะ ดิฉันนฤมลวิทยามุทิรัตน์
จริงๆเรื่องนักเรียนดู
รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนหนองยางพิทยาคมค่ะ
ระเบียบเอารูปแบบไหน
สำหรับการ บริหารจัดการโรงเรียนเป็นฐานหรือที่ว่าเรียกว่าเอสบี
ไม่หมายถึงว่าเราจะให้เขาขายช่วงเฉพาะปิดเทอม
เอ็ม นะคะ โรงเรียนหนองยางพิทยาคมแล้วก็จะแบ่งโครงสร้าง
หรือค่อยว่ากันใหม่หรือไงต่อ
แล้วก็ทั้งสี่ฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารวิชาการ ฝ่ายบริหารกิจการนักเรียน บริหารทั่วไป และก็กิจการ
พอเปิดเทอมมันจะกระทบกับไอโรงเรียนไหมแต่ว่าจุดมุ่งหมายของพวกนี้คือเขาไปขายให้ชาวบ้าน
ทั่ว กิจการของสถานศึกษาต่างๆนะคะ ก็กระจายอำนาจหน้าที่ให้แก่คณะครูแต่ว่าก็จะมีพื้นฐานอีกส่วนหนึ่งก็คือของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานที่จะให้การส่งเสริมสนับสนุนชี้แนะแนวทางในการพัฒนากิจการของโรงเรียนนะคะให้เป็นไปตาม
ขายข้างนอก นี่นะ เรื่องเรื่องเรื่อง เออแต่ว่ามันจะอยู่ในที่โรงเรียนเนี่ยที่เราขาย แล้วเราต้อง
วิสัยทัศน์ นะคะพันธกิจของสถานศึกษาที่ได้ตั้งไว้
ค่าเช่ายังไง รูเมท
นะคะ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งและเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งนะคะ
หรือว่าแล้วแต่เราจะตกลง
ในแง่ของการบริหาร แล้วก็ถ้า มีฝ่ายไหนที่ต้องการที่จะ
ตามราคาที่เขาว่าเหมาะสมใช่ไหม
จุดเน้นของสถานศึกษาที่จะให้มีการพัฒนาให้บรรลุเป้าหมายเนี่ย อย่างเช่นโรงเรียนของเราก็เน้นในเรื่องของอัตลักษณ์ของสถานศึกษาโรงเรียนสะอาดบรรยากาศดี
ก็ตามที่เราทำ สัญญา
ก็จะมีนโยบายพร้อมกับรับนโยบายมาจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งถือว่าเป็นต้นสังกัดของโรงเรียนหนองยางพิทยาคม
ว่าจุดมุ่งหมายเขาไม่ใช่เราจุดแข่งกับแม่ค้าเราต้องขาย
ทางอบจนครราชสีมา
เยอะแยะ
แน่นอนค่ะ การบริหารสถานศึกษาโดย ใช้โรงเรียนเป็นฐานเป็นส่วนสำคัญที่จะดึงจากทุกภาคส่วนนะคะ เข้ามามีส่วนร่วมทั้ง เสนอโครงการนะคะ เสนอความต้องการ เสนอความจำเป็น นะคะสำหรับ สิ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะ ก็จากการที่ เราสู่ภาวะวิกฤตจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า การเรียนการสอนในรูปแบบปัจจุบันมันต้องปรับเปลี่ยนใหม่ให้ทันสมัย ออนไลน์ก็ได้ ออนไซต์ก็ได้ ดังนั้นเทคโนโลยีจะเป็นส่วนที่สำคัญในการพัฒนาการจัดการศึกษานะคะ แต่ว่ามันจะทำยังไงสำหรับในโรงเรียนมัธยมขนาดกลางที่จะให้ผู้เรียนทุกคนสามารถเข้าถึงสื่อตรงนี้ได้ ทางโรงเรียนจะต้องปรับกลยุทธ์ ปรับกระบวนการ แล้วก็ปรับวิธีคิดนะคะว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนให้นักเรียนเป็นผู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่นะคะ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีให้เป็นแล้วก็มีประโยชน์นะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะสำหรับข้อคิดที่จะฝากไว้วันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ